เสร็จแล้วค่ะข้าวผัด นี่สาววลินก็จะเอาน้ำใบเตยไปให้คุณยายน้ำอันนี้ของคุณยายข้างบ้านเนาะค่ะ เพิ่นมีเมตตากับสาววลินค่ะ มีหยังเพิ่นก็เอามาฝากมาต้อนเนาะค่ะ สาววลินก็จะไปตอบแทนเพิ่นค่ะ ข้าวผัดเนาะค่ะ ข้าวผัดมันบ่เป็นเลี่ยงเม็ดเพราะว่าบ้านสาววลินกินข้าวหอมเนาะค่ะนี่ก็ต้มเมื่อวานนี่ค่ะ สาววลินจะเอาไปให้คุณยายเนาะค่ะฮะอะไรอ่ะโผล่มาทำไมเนี่ยหึหนูจ๋าอะไรครับ ยังไงครับ ไหนพูดมาจี้เออ แม่อยู่หน้าร้านฟ้าหลัววันนี้ฟ้าหลัว อือฮึไปแล้ว เห็นแค่นั้นก็ดีใจละนั่นนั่นนั่นเออ